สวัสดีครับพี่น้องป้องไปนะครับมื้อนี้นะครับมีพี่น้องเพิ่นถามเข้ามานะครับว่าวิธีการถอดนะครับฝาปิดเพลาข้อเหวี่ยงนะครับของยามาฮ่าตระกูล มีโอ นูโว ฟีโน่นะครับไปจนฮอดพุนละนะครับมีโอ ร้อยสิบห้า ไอ ฟีโน่ ร้อยสิบห้า ไอ นะครับฮอด ที ที เอ็กซ์ มีวิธีการถอดจังไดว่าซั่นรถเก่านะครับหมู่เพิ่นท่ากาวมานะครับท่ากาวมาหลายถอดบ่ออกนะครับหม่องให้งัดกับบ่มีว่าซั่นนะครับมาเบิ่งวิธีการถอดนะครับพี่น้องนะครับเราจะทำการถอดด้วยวิธีอย่างดังต่อไปนี้นะครับเบิ่งเอาพี่น้องนะครับเอาลูกบล็อกมาสวมปั๊บนะครับอ่าขันน็อตตัวยาวเข้าไปสองตัวลูกบล็อกมาสวมปั๊บนะครับเหล็กงัดยางงัดออกถึงต้นละบานพี่น้องนะครับอ่าหนึ่งสองสามเอาบ่ออกซ้ำพี่น้องอ่าบ่ฟุกเนาะ <laughs> นะครับนี่แหละนะครับวิธีการเอาออกนะครับผมจะงัดแบบนี้นะครับอ่าเบิ่งเด้อออกบ่บานพี่น้องนะครับออกบ่นอนะครับอันนี้ซูมให้เบิ่งแล้วเด้นี่นะครับนั่นนะครับวิธีการถอดง่ายๆเลยนะครับทุกท่านถอดตามนี้เด้อนะครับผู้ใดถามเข้ามาก็ได้เอาจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ